อยากสู้ขนาดนั้นเลยอะ
หิวมา มันหิวอ่ะ
เออ
มันได้ของน้อยกว่าเราอ่ะเราเวลห้ามันเพิ่งเวลอะไรอะดูดิ
ลมไม่เป็นใจมากตอนนี้
มาเก็บใบยิงแม่งเลยถล่มแม่ง
ผมมีทริคอยู่นะไอเอาระเบิดไฟไปแบบป่วนมันให้มันวุ่นวายแล้วก็
เออ
เจาะไปเรื่อยๆแล้วก็ให้คนหนึ่งตักน้ำสาดลาดเรือมันแล้วก็จมอะได้ทริคมา
มันจะมันกว่าจะ มันยิงปืนมา
โดน
โดน
โดนชั้นล่างด้วย
อืมไปไปซ่อมไปซ่อม
แน่นอน
มันหักมันหักมันหักซ้ายแล้วก็จะหักขวานี่
เอาไม่โดนไม่โดนไม่โดน ชั้นสองเป็นรู
ซ่อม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 ให้หมด เราจะเล่นลมหนีอะครับเนี่ย
ดูเชิงมันก่อน ให้มันยิงเล่นๆไปจนกระสุนมันหมดก่อนไป
เออกระสุนมันเยอะอะ ปรับใบปรับใบขอไวๆขอไวๆปรับใบปรับใบ
อุ้ย
โดน
โดนโดนโดนชั้นบนไม่เป็นไร
ซ่อมด้วยซ่อมซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย เร็วโคตรแรงบอกเลย
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
มันยังไม่ปรับใบกันเลยเรือมาละ
เออไม่ปรับไปละ
คุมเรือไม่เป็นน่ะ
รู้สึกมันจะอยู่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนสุ่มมาเจอกันประมาณ
มันปรับแล้วนะ ใบเดียว
เพิ่งจะรู้ว่าต้องปรับใบเขาจะตามไม่ทัน เราจะไปเอาไอ้นี่ป่ะ ไอ้เรือริปเปอร์ป่ะ
บวกกับมันไม่ได้
เอา จะเอาไหมล่ะ
เอาธงลงนะครับ
เอาปะล่ะ ธงเอาลงปะหรือไม่ต้อง เอาลงมา
เอาลงก็ได้
อืม
ไป
จะได้ สบายใจ
เออได้
เอาเอาลงเอาริปเปอร์ไปริปเปอร์ซื้อริปเปอร์ <laughs> ไหนวะ
มันจะเห็นเราเดี๋ยวเราเราจะมา
เอ้ยโอ้โห
เราเรา
ไม่ใช่ขอแล้วภูเขาไฟระเบิด
มันปะทุแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหอีกแหละ <laughs> จะตาย ใครเอากระสุนถอดสมอไปยิงให้โดนด้วยนะครับ
จะพยายามครับ
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไรกระสุนคำสาปนี้ยิงไม่โดนสักเม็ดแต่กระสุนธรรมดานี่โดนทุกเม็ด
เราไม่หลอน อืม เอ้ยเราเข้าเราเข้ากลับกลับขวามเลยนี่หว่าเนี่ยไอ้ยมันหนีปะ มันหนี
ไหนไหน หนีทำไมกลัวอะไร
มันหนี
มันอาจจะมีของอะไรนี่
มันทิ้งคนไว้บนเกาะปะ
เออลองระระวังนะดูดูบันไดเลยนะดูบันไดเลย เผื่อมันขึ้นมา เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ น้ำร้อนเหรอรอบเกาะ นี่มันเอาปืนเนี่ยยิงอยู่ใช่เห็นไหม
ยิงบอสอ่ะ
บอสแน่
เออ
งั้นหักขวาหักขวาหักขวา
หักขวา หักขวาหักขวาขวาพี่ขวา
แกล้งว่า friendly friendly <laughs> แล้วก็ถล่มมัน
มีใครยิงตัวเองไปถอนสมองนะครับมันอาจจะไม่รู้ตัว
เออ เอ้ยเนี่ยแต่แต่ว่า
เอ้ยมันขึ้นเกาะวะติดเกาะปะ จอดยิงตรงนี้เลยนะ
ไม่ผม
เอาใบเรือขึ้นนะ
เอาใบเรือขึ้นเลย พี่พี่หักหักขวาไปนิดนึงขวาไปนิดนึง
ตอนนี้ยิงตัด
โอเคเอา
ตัดเสาได้แล้วนะครับ
เออใช่
หักเสาเอาได้เดี๋ยวเดี๋ยวหักเสามาในเมื่อก่อน ขวาสุดเลย
ไม่ต้องหมดก็ได้เอาเอาเลย เดี๋ยวเราซ้ายตรงนี้ยิงเราก็ได้นะเว้ย
เออเรายิงยิงสวนอะมันยิงเรากลับไม่ได้
เออ
เหม็นแม่นเลย
ไม่โดนดิ ตรงอีกตรงอีกหักเสาอ่ะ
โดนเสาเสาหนึ่ง
โอ้ยโดน
เจาะเจาะใต้มาเลยก็ได้เจาะใต้เรือมาเลย
เฮ้ยทิ้งทิ้งสมอยิงได้ปะทิ้งสมอได้ปะ
ได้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 เดี๋ยว
อืมจริงๆ
หักหัก
มีคนไปคนหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
นี่ละ
โอเคพี่ สวยงาม
ทิ้งสมองแล้วครับ
โอเคครับ
สวย
เฮ้ยมันมันมันมาละ โอ้โคตรแม่นตอนไหนเดี๋ยวในน้ำ
รอมาขึ้นมา
พี่ยิงไปนวดไป
เดี๋ยว
ขึ้นมาละ อุ้ยเหี้ยโคตรแม่นตอนไหนแม่นจัด
อยู่ไหนวะ
ได้ไหม
อยู่อยู่อยู่ในน้ำอยู่แล้วระวังมันขึ้นฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อยู่สองฝั่งดู
เอากระสุนก่อน
อ่า มาละขึ้นมาละ อยู่ในนี้ลงมาละ
สองคนไหวนะ เดี๋ยวผมไปนวดมันต่อ
อุ้ยอีเชี่ยมันพุ่งมันฮุกมันพุ่ง มันขึ้นมาละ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 
ชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
อุ้ยเชี่ยเอ้ยเอ้ยลงลงมาช่วยหน่อยดิ
ตาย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 
จะจมแล้วครับจะจมแล้ว
เฮ้ยชุบชุบผมชุบผมชุบผมมาชุบผมตรงบันไดชุบผม
พี่แจ็คชุบชุบพี่เบน
ล่มแล้วครับล่มแล้ว
สวย
โอเคครับ ระวังมันขึ้นเรือนะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ หลอนนึกว่าเสียงระเบิด สมอขึ้นเลยพี่ เดี๋ยวไปเก็บของใกล้
อ่าสมองขึ้นเลย
ๆ บนเกาะน่าจะมีคนนะ
เราทิ้งสมองไป มันจะมาลัดกูใช่ไหม
เพื่อโดน ของมันเยอะแล้วเนี่ย
ของอยู่ไหนยังไม่เห็นวะ
นี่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  เก็บคนหนึ่งเก็บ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 คนหนึ่ง
โอเคสวย เอาหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
เออผมเก็บเอง
เอ้ยมันกลับเลยอะ
เดี๋ยวต้องรีบขนรีบไป
อยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้อันตราย
ไอ้พวกนี้แค้น
แขนฝังหุ่นแน่ๆเอ้ยนี่นี่มันยิงสไนด์สไนด์
เออ
ไอ้วะ เออเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ยิงเลย มันขึ้นเรือ
ไหวป่ะบนเรือ
แตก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 
มันอยู่บนเกาะมันมันอยู่บนเกาะสไน
เรือแตก
น่าจะไปเติมกระสุนนะครับ
ผมอยู่ผมอยู่ เห็นละหลังหิน
ขนของไปขนของไปขนของไปไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปยิงหมดขนของไปคนหนึ่ง คนหนึ่งขนของไป ผมคุมเรือให้ผมดูอยู่ เลมอนเบลของมันเกาะมาเลมอน โอเคป่ะ
โอเค
ของไปคุมคุมอยู่คุมอยู่
ใครทำอะไร อ๋อ นึกว่ามันมาเรือ
มามา ดูอยู่
อะไรมันทำริปเปอร์ตั้งนานเพิ่งได้สองเราสามแล้วนะ จะสี่แล้วด้วย
หลอกสุดยอดของมันอยู่เลย เฮ้ยมัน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 อยู่บนเกาะมันเอามันเอาปืนบนเกาะยิงเรา
ขึ้นเกาะ
ซ่อมเรือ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 
กระสุนไม่น่าเยอะ ไอ้มันยิงมา
ลงไปซ่อมเรือลงไปซ่อมเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้หาไม้ไปเจอ
มีกระโหลกแดงอันหนึ่งเลย
โอเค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 
ตักตักตักน้ำคนหนึ่งพี่
โอเคโอเค
หลายรูอยู่ สามสี่รู
โดนทุกรูเลยอะ
โถมันขึ้นมาพี่
ของเอ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
พี่กี่คนนะคนเดียวอะ
คนเดียวคนเดียว
มาโลมาโลมาโล ตาย
ไปยังตายสวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมตายอยู่บันไดพี่
ชุบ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 
ตายนะ
ตายแล้วพี่ตายละ
เฮ้ยมันยังมีตัว
เออมันยังมีตัวดูดูนะดูนะดูไว้นะ
เยอะจังวะเฮ้ย
มันเตรียมการมาดิโอเค
ถึงมันอะนู่นอะไรวะนะกล่อง supply เหรอ เอากล่อง supply
เอ้ยกล่องมันเอากล่องไฟมาทำไมเนี่ยแป๊บนึงกล่องไฟทิ้งน้ำก่อนนะของบนกล่องมันยังเลยวะ
ยังครับ
น่าจะ
มีอยู่บานเลยพี่
ผมเลย
น่าจะยังไม่มีเลยอะต่อ
ไปเอาเกาะไอ้ไอ้กระกระโหลกไฟไหมอะกระโหลกไฟอะได้ไหมยัง
โอ้ยโห
ยังไม่เห็นเลยครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
โอ้ล็อกเป้าเนี่ย
ในโดน
มันมันแม่นมันแม่นพวกนี้มันแม่นเก่งอยู่
อืมไม่โดน
เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ยไม่โดนเลยเออมันแม่นมากบอกกันเนี่ย
ไม่ต้องไป มันแม่นมันแม่นมันแม่น
แล้วตายหมดเลยเหรอ
แม่นจริงแม่นจริงตามเลยเหรอ
ยัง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 มันจะขึ้นเรือนะ
ไปโดน
มันมันจะขึ้นเรือ
โอเคโอเคตามสามเฮ้ยมันมาจากไหนเยอะแยะวะ
ตายแล้ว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 
เออสี่ตัวกี่ตัวแหละ
นางเงือกหายแล้ว
เมื่อกี้มันโดนคะแนนนะ
เอ้ยยังยังมีตัวอยู่นะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
โอเคนี่ตาย
ขึ้นไปเก็บของไป
เปลี่ยนปืนดีกว่าเผื่อมันขึ้นเรือ
อีกตัวอาจจะซ่อนสมซ่อนสมบัติอยู่ก็ได้ครับ
เออ
อืมน่าจะแบบเอาของไปซ่อนพยายามคิด
ผมดูใต้ท้องเรือฮะผมอยู่ในน้ำฮะ
ใต้น้ำไม่มีเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีมีแต่นางเงือกตัวเดียวนะ
เดี๋ยวดูกันว่าเรือมันมาป่ะ
มันขึ้นต้องขึ้นไปดูเสามันอาจจะไม่เอาอันนี้
ไอ้เงือกสองตัวเฮ้ยทำไมมันเงือกสองตัววะ
เอาแล้วสองตีปะวะ
แปลก
ลำหนึ่งมาแปดคนเหรอ
ไปปะ เออสงสัย
ๆมีนางเงือกอยู่ตรงโน้นอีกตัว
มีควันเปล่า
สงสัยไม่
ไม่มีควันเลยไม่มีควันทั้งสองตัวเลย
มีควัน
มีควันสองตัวเลย
เอ้ยมันมาแล้วนะ
จะเถิบเรือมาใกล้กว่านี้ไหมครับหรือจะให้คนไป
มันมันพุ่งมาแล้วทางทิศเออเอ็น
ไกลไหม
ก็กี่บล็อกไม่รู้ประมาณบล็อกเดียวมั้ง
เอ็นไหนวะ
นู่น นู่นนู่นนู่น
อ๋อไปดิขึ้นเรือเลยเลมอนไปไปเลย
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ไปเลยไปเลย
กระโหลกแดงหาไม่เจอปล่อยไป
กระโหลกแดงเดี๋ยวผมหยิบมาแต่ว่ากระโหลกไฟไม่เจอครับ
เดี๋ยวเช็ครอบหนึ่งคนดูเรือเดี๋ยวผมไปเช็คให้ดูให้
เอ้ยกล้องไฟนี่เอาไงเนี่ย
ปล่อยแม่งทิ้งไว้นะที่มันตายตรงไหนบอดบอดบอดหัวดอ
ถ้าจะเอาไปขายไม่เอากล่องไฟไปด้วยเหรอครับ
เออเอาไปด้วยดิ
เอา
ใช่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 กองไฟเดี๋ยวกองไฟเดี๋ยวโทษที ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยข้างหน้ามีกันพาวมั้ยไม่มีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระกระโดดไปเก็บกล้องนะ
ขอโทษ
เดี๋ยว
ไม่มี
เก็บใบเรือรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษผมบอกผิด
มันใกล้แล้ว
ถ้าไม่ได้จริงก็หนี เสียเวลา
ผมว่ามันแค้นนะ
มันแค้นอีกพี่
ตามผมอะ
<laughs> แค้นนะแค้นมากๆเลยเนี่ย
ตามแล้วจะตามสุดแน่
เออมันตามสุดแน่พวกนี้ดูทรงละ
ตอนแรกไม่สุดเลยตอนเนี้ยสุดแหละ
มันจะมาหาผมปะวะ ไม่กล้าเหรอ
พี
กระดูกกระดูกเลยกระดูก
่ ถ้าถ้ามาหาพี่แอบขึ้นไปถอดสมอมันก็ได้
อ๋อโอเค อืมอืมไหวปะเรือเรือกระดูกอะถ้าโดนเรือกระดูกอะ
ดูก่อนว่าเดี๋ยวเราไป
น่าจะเรือใหญ่พี่ไม่เอาเรือเล็กมาสู้เราหรอกเที่ยว
เลยใหญ่จริง
เจาะมันเลย
เฮ้ยเชี่ยมันจะพุ่งชนเกาะเลย หุย มันรุนแรงว่ะ เรือเหี้ยนี่อุ้ยตาย
เล่นเป็นทั้งทั้งลำเลยมั้ยนะ
เออเล่นไปหมดเลยแต่เรือแต่มันเมื่อกี้ไม่กลับเรือตอนเนี้ยเรือมันชนเกาะเรือมันชนเกาะมาแรงมาก
เดี๋ยวดู
ระดับน้ำเหรอ
ใต้ใต้ท้องเรือมีรู ตักน้ำคนหนึ่งตักน้ำคนหนึ่ง แล้วรูอยู่ไหนวะ
ผมระดับน้ำ
ทันปะได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ได้สองไม่ค่อยมีดี
ไม่ทราบกัน
ชั้นล่างรั่ว
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เราไปไหนเราไปไหน
เราไปริปเปอร์พี่เราไปริปเปอร์ไปริปเปอร์
ไป ฮะเฮ้ยเชี่ยเอ้ยกระเด็น
ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ ไปริปเปอร์ไปริปเปอร์ ล่างไหวเปล่าว่าล่างไหวเปล่า โอเคล่างสบายมาก
มันจมนะผมว่า
ต้องขี่ออม
ริปเปอร์หน่อยเอ้ยเรือผีจมเรือผีจม
จะเก็บของเหรอแต่มันตามมันต้องเก็บหรอก
ไม่มันมันตามมาไม่ต้องเก็บหรอก
มันหยุดไหมนะ
โอ้ตอนเลทมันไม่มีอะไรเลย ไม้ก็ไม่มี อะไรวะเนี่ย
มันหยุดหรืออะไรนะ
น่าจะหยุดเก็บมั้ง เออเพราะว่า มันก็ยังได้ของอาเชนวินอยู่อะ พวกรูทอาเชนวินเรา
อืม เอาอีกสักรอบไหมพี่ แต่เราเราต้องการมันขึ้นเรือดีๆเพราะเราพลาดตอนมันขึ้นเรือหลายรอบแล้วเอ้ยหักซ้ายหน่อย
เราจะไปขายเราจะไปเอามัน
ขายขายขายเลยขายเลยขายเลยพูดเล่นพูดเล่น
ไม่รู้ต่อสู้มันแหลกมากเลย ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ถึงหรอก
เอ้ยอาจจะถึงอาจจะถึงดูไว้ดูไว้ เอาไหมอะ
เดี๋ยวผมลองใช้ความแม่นของผมยิงไป
สูงสูงเลย
สองลูกมาสองลูก
มันยิงคน ไอ้ยยิงปืนมายิงคน
ไม่โดนหรอก
กล่องไฟผมไม่ได้ดูนะ
โอเคพี่ปล่อยแม่งไป
ให้มันระเบิดไป
ลงไปขายจะลงไปกันกี่คนครับ
เฮ้ยเอากล้องไฟไปขายก่อนดีกว่า หรือมันมีตัวดัก Reaper วะ ไม่มีไม่น่ามีมั้ง
ไม่เห็น
ใครจะอาสาลงไป
กล่องไฟจะ
คนหนึ่ง
เปิดละ
เฮ้ยมันมันมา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  ใช่ปะ
อ๋อเห็นละอยู่ข้างหลังเรือเรา
อ่า
ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยเชี่ยแม่นจังวะ
โห โดนชั้นสอง
อุ้ย
สองลูกเลยชั้นสองสองลูกเลย
มันเกิน
ใครตกเรือ
ริปเปอร์อยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยตักตักน้ำสั่น
จิบแจ็ค
Reaper อยู่ข้างหน้าพี่
เตรียมโดดคนหนึ่งเตรียมเลย
ใครจะลง
ตกเรือนะ ไปจอดมันจอด เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน Reaper ปะ เออแม่งจอด Reaper เลยเฮีย <laughs> เอาจอด Reaper อ่ะน่ะใช่เลยอ่ะจอด
นะ เออ
Reaper
ใช่
เอเค โคตรดัก เอาไงดี
เอาไงดีอะ
ต้องจมมันนะ ไม่จมขายไม่ได้
แต่ถ้าขายที่อื่นเราก็ไม่ได้คูณอีก
อืม
ไงดี คูณไหม
จมแม่งเลยปะ บอกสรุปไปช่วยหน่อย
เออ
เดี๋ยวให้แอดลี่เงินครึ่งหนึ่ง
Hello
พี่เลมอนเก็บไอ้กระสุนตรงนี้มีสิบกว่าลูก
เก็บเก็บใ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 บ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
we are friendly guys. Do you want to help us? Let's be alliance. Oh okay. You doing Tall Tales live? No okay okay. มันทำ Tall Tale ไอ้เนี่ย
Thank you. Okay, goodbye.
อืม
เล็กอีกลำหนึ่งอะ
ไป ยิงเรามา
มีกระสุนสิบสามนัดในนี้ ใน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 กล่องไม้
เอาอะไรอีกลำยิงกันเนี่ย
เออมัน มึงยิงอะไรวะเนี่ย
ยิงตัดตัดตัดสมอ
ยิงอย่างนี้ก็จมนะ
เอ้ยตัดเสา เฮ้ยทำไมญาติเยอะจัง
ไอเรือตัดเสานี่มันไม่ทะลุใช่ไหมหรือทะลุวะ
ทะลุทะลุ
สโลสโล
เราต้องไปแล้วมั้งไม่มีญาติเลยอะ
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ไอเรือนั้นก็ออกจากรีเปอร์มาหาเราแล้วนะ
จะดูแซมวิชไม่ได้
อุ้ยโดนเสาโดนเสา
ไหน
ตักไหม
แม่นแม่นจัด